เอาเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ผม Crazy Very อีกเช่นเดิมนะครับ พบกับเกม Silent Hill เมืองผีเป็นห่า part ที่ 2 แล้วโว้เย่หน่อยแต่โว้เย่แผ่วๆเพราะเข้าไปในเกมกูก็จะแผ่วแล้วนั่นเอง ไปต่อเลย part ที่ 2 นี่คาเฟ่ ที่มันขึ้นมา Dog House นี่คือ ผม cast ไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่เผอิญมันไปกดลบไฟล์ ควายชิบหายครับ <coughs> ไม่เอาดัดตัวเองว่าควายไม่ดี เดี๋ยวปิดไปก่อน อ่าฮะโอเค ซึ่งตอนนี้เราก็เก็บของครบแล้ว อันนี้ปุ๊บเลงโอเค ไป เปิดประตูไป ก็พอจำทางได้คร่าวๆอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ก็ เชอรี่ไปไหนวะ ฉันคิดว่าฉันต้องกลับไปที่ ไปเช็คดูที่เชลลี่ไปนะ อ๋อ ก็คือ warp ก็คือแถว ฟินเน่ Street นะครับ ถนนฟินเน่ ไป ก็คือ จาก part ที่แล้ว ใช้ยาหมดเลยโดนกัด ต้องตามล่าหา item ก่อน เสี่ยวเจอตัวอะไร นั่นไงเห็นแล้ว แล้วกูก็เจอตัวด้วย หาตัวแป๊บ อยู่ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิง โอ้โหยิงไม่โดนสัตว์เอ้ยว้าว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  เอาไหมเอาไหมหาตัวมันใหม่ยังไงเห็นแล้วยิง ยิงโดนด้วยมึงเดี๋ยวไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไหนแล้ววะไปไหนไปไหนเฮ้ยกูเจอแล้วยิงยิง ยิงตายไหมมึง โหยิงว่าวอีกแล้วไหนมึงอยู่ไหน เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อ้าว ชิมหายกระสุนหมดกูเพนแหละกระสุนหมดเลยจังเก็บยาแป๊บ แล้วก็กูเพนแล้วกูกลับคอนโดแป๊บ <laughs> กูหนีแล้วล่ะ ถ้าเกิดไม่จำเป็นอย่าไปสู้นะครับ เพราะว่ากระสุนหายากมากแล้วกูก็เจอแล้วกระสุนอู้มันตามมันตาม ในเมื่อมึงตามใช่ไหมมึงตามใช่ไหมกูโหลดแป๊บกูยิงเลยปั้งตาย นี่ตามใช่ไหมฮะตามใช่ไหมกูกระทืบแป๊บตายซะ <laughs> โอ้ย เก็บ เราก็ต้องไปที่นั่นกันนะครับไอ เฟนเน่ Street ใช่ปะโอเค วิ่งกันไปยาวๆเลย แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ option ก็ปรับ นี่ เพิ่มเป็น 5 แล้วกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าจะได้เห็นศัตรูได้ในวิถีที่ไกลขึ้นนะครับ โอเค กูได้ยินเสียงมือแล้ว ดูแผนที่แป๊บ โอเค ตรงไปก็เลี้ยวเข้าตอกซอยทางนี้ เป็นไปได้เราจะไม่สู้กับมันนะครับ เป็นดีที่สุด เพราะว่าดูปืนกับยาหายากมาก มันจะอยู่ทำไมเนี่ย เหลือยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอวะ อะไรเนี่ย จะมีอะไรมาให้กูตกใจเล่นปะเนี่ย อ่ะ นั่นแน่ กูได้ยินเสียง มึงอยู่ไหน อุ้ยข้างหลังกูนี่วะ วิ่งแป๊บ ใช่ปะ ใช่จริงด้วย โฟกัสหา where are you อยู่นี่ไงไอ้สัตว์ where are you อยู่นี่ ไหนมึงอยู่ไหน มึงชอบบินนักใช่ไหม กูสอยผัดเผ็ดนกเลย ผัดเผ็ดนก ผัดเผ็ดนก กูสอยมึง จะไปแดกผัดเผ็ดนก อ่ะ มึงมา อ้าว เกาะหลังคา เกาะทำไม เกาะทำไม ตายยากละมึง ตายยากใช่ไหม แล้วก็กระทืบสิ เตะนี่ ส้นตีนพิทักษ์โลก ตายซะมึง <laughs> อะไรเนี่ย มีไหมเนี่ย เช็ค status แป๊บครับ เช็คดูกระสุน เหลือ9นัด ในนี้เหลือ12นัด โอเค ยังได้อยู่ ไปไป มีอีกแล้วเนี่ย เยอะจังวะ เราเรียกได้ไหม เฮ้ย อะไรแป๊บๆ โอ้โอ้ this is a dog มันหาบอกบอก แล้วมันก็โดดใส่กู โอ้ย ไอ้เหี้ย reload reload ทำไมอะไร มันอยู่ไหนมา อุ้ย อยู่ข้างหน้ากูเลย อยู่ข้างหน้ากูเลย นี่ มาใช่ไหม นี่ ส้นตีนพิทักษ์โลก โนหน้าได้ฝ่าเท้า ตายซะมึงไอ้หมาเวน เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่ง กูไปละ กูเพ่แล้ว โอ้ย โดดตามหลังกูมาเลย โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่แค่ฝัน มันคือเรื่องจริง ฮะ ไป มุมกล้องเดิมๆอีกแล้ว กูเจออะไรไหมเนี่ย ถึงผมจะแคสไปแล้วผมก็จะไม่บอกนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชม เฮ้ย บอกก็ไม่สนุกกันสิ เฮ้ย กระสุนเยส เก็บไปครับ เก็บ เก็บ โอเค โดกระสุน ช่วงนี้ต้องโดริโดไปก่อน แล้วข้างล่างนี้ก็อะไรเอ่ย ไปที่โรงเรียน
Isn't this Cheryl's sketchbook?
นี่มันสมุดสเก็ตภาพของเชอรี่นี่ หืม
She's at the school.
เธอไปที่โรงเรียนงั้นเหรอ แล้วก็วาบ นี่ไง This is a school เชอรี่ไปที่โรงเรียนเหรอวะ บนพื้นมีอะไรตกอยู่อีกเก็บ นี่มันเป็น ภาพกูไอ้นี่ ภาพในภาพที่สเก็ตนี้ตรงนี้มันคือภาพเรานี่ มันเป็นภาพแรกที่เชอรี่นั้นเขียนลงใน หนังสือสเก็ตสมุดสเก็ต เพราะว่าเราได้มอบให้มันเป็นของขวัญวันเกิดครบ5 เดือนเฮ้ย5 ปี 5 เดือนอะไรเรา โอเคสรุปว่าเชลลี่อีเวนนั้นมันไปที่ รอรอครับไปที่รอรอ เราก็ต้องไปที่รอรอ ไอหมาข้างนอกมันจะรอเราอยู่ปะเนี่ย แป๊บ ต้องใช้ นี่แหละ เพราะว่ามันกระสุนมันหายากครับต้องประหยัดกระสุนทดสอบตีกันแป๊บเฮ้ยตีแป๊บอ๋อแล้วก็อ๋อโอเคหล่อศาสตร์ทางไหนต่อเนี่ยทางนี้โอเค ออกไปข้างนอกหมาจะยังอยู่ปะเนี่ยสาธุขอให้มันไปหาติดสัตว์ที่อื่นเถอะ <laughs> เฮ้ยวิ่งชนประตูอะไรไงกูเจอเลยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ทัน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 กูตีได้ตีได้มึงเข้ามา มึงเข้ามา โอ้โหไม่โดนอีกไม่โดนอีกมา เอาใหม่เอาใหม่ตีนี่แน่กูแม่นเว้ยกูแม่นเว้ยกูแม่น เอาไหมหวดโอ้โหหวดก่อนอีก มันใช้ยากเหรอวะเอาไหมหวดแป๊บนั่นแหละมึงโดนตายยังสองทีแล้วก็ส้นตีนพิทักษ์โลกตอบแทนน้ำใจ เช็ค status แป๊บ หูแดงเลย อะไรวะ แล้วยาอยู่ไหนเนี่ย ใช้ยา โอ้ย รู้สึกว่า <laughs> เฮ้ยกระสุน35 นัด ใช้ปืนดีกว่าใช้แป๊บคงไม่ work แล้ว ยังเจอมือเนี่ยหลบแบบดิจิตอลแป๊บแล้วกูหนี <laughs> เป็นไปได้ อย่าสู้กับมัน เปิดกระสุนที่เฮียครับ เราออกมาข้างหน้าแล้ว ผมจะต้องดูแผนที่สักระยะระยะนะ ว่ามี skill ในการดูแผนที่ต่ำ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินมาปั๊บ แล้วก็ปั๊บมานี่มานี่โอเค ไปกันเลย ตรงไปยาวๆนั่นเอง พยายามเดินข้างๆไว้ครับเผื่อมี item ให้เก็บ แล้วก็มีศัตรูให้เก็บด้วยแล้วกูก็หลบแบบดิจิตอลอีกแล้วโว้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 ไม่เอาหน้า จะตามกูมา ใช่ไหมเอ่ย เสียงกิ่งเมื่อกี้ก็คือเป็นเสียง ของ เป็นการแจ้งเตือนว่าศัตรูจะมาเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ย้อนกลับแป๊บวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่วิ่งเลยวิ่งยังไม่ถึง ไปครับ อ้าว ไงเป็นงี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ อ๋อทางขาดครับไปไม่ได้ งั้นเราจะเปลี่ยนแผนมาทางนี้ปั๊บ ก็หมดเขานี้แม่งเลยโอเค จะย้อนมาทำไมวะเนี่ย เจอมันอีกแล้วโคตรเกลียดมันเลย เว้ยเว้ยเว้ยไม่เอาหน้าเมียผมป่วยนะ ทางไหนเนี่ย ใช่ปะใช่แล้วก็ซอยข้างหน้าชิมิชิมิล่ะ เจออีกแล้วเหรอวะ มึงมากันเป็นบอยแบนด์เลยนะ เฮ้ยทำไมมัน วิ่งช้าจังเลยเนี่ย พยายามหลบ หลบเลี่ยงก่อนครับ ดูแผนที่ด้วย ไม่ใช่ทางนี้ skill ในการดูแผนที่กลางมาก <laughs> วิ่งไปก่อน ต้องใช้ทางนี้สิต้องทางนี้ วิ่งไป เฮ้ยทำไมเป็นทางนี้ อุ้ยทางขาดอีกแล้วอะไรเนี่ยบนพื้นมีอะไรตกด้วยเก็บเบิงหน่อยสิ บ้านหมา กับ เลเว่นสตรีทอ่ะ มันคืออะไร ทางขาด ตามระเบียบครับต้องดูแผนที่ ถ้าเกิดเราจะลงมาทางนี้ได้ไหมเอ่ย ต้องลอง ไป เจอมันอีกแล้วเนี่ย ไม่เอาหน้า ต้องขอเช็คตลอดครับใช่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  แล้วก็ นี่เป็นเสียงของสุนัขนั่นเองอ้าวเย็ดเข้ ทางขาดอีก อะไรวะเนี่ย ใช้กูทางไหนต้องอ้อมมานี่เหรอ อ้อมมาอย่างนี้เหรอ ใช่เลย เสียงหมาอยู่แถวนี้ มันก็ต้องไปทางนี้สิใช่ปะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันให้เรามา โน้ตว่าไปโรงเรียน และนี่ก็เป็นเกี่ยวกับบ้านหมา กับเลเว่นสตรีทกับถนนเลเว่นสตรีทเหรอ แล้วก็อ๋อเป็นลายมือที่เชลลี่เขียนไว้นั่นเอง ดูหน่อยสิเอาดูได้ดูได้ดูได้ ก็แค่ดูบ้านหมากับเลเว่นสตรีทเหรอ เกี่ยวอะไรกันวะ ดูแผนที่แป๊บ Raven Street Raven Street ไหนวะไม่ใช่ Raven Street เฮ้ยไม่ใช่กูยังไม่กดอะไรเลย Raven Street อันนี้ ไม่ใช่ โอ้นี่ไงเจอแล้ว Raven Street มันคือมันให้เราไปที่ถนน Raven Street ใช่ปะอ้าวเราก็ผ่านมา แล้วก็บ้านหมาหรือว่าให้เราตามหาบ้านหมาที่ Raven Street วะ ปะไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นจัดไป อู้รู้ใจตายสุนัขมันไม่เห็นเราครับวิ่งหนีไปก่อน พยายามสู้กับศัตรูให้น้อยที่สุด เท่าที่จะสู้ได้ ถึงยังทางไหนทางไหน กูลงทาง เยสใช่อาถึงถนน Raven Street แล้ว ให้หาบ้านหมาใช่ไหมใช่ว่าเราต้องวิ่งชิดหลายทางไว้ เพื่อหาบ้านหมา จะเจอไหมเอ่ย บ้านหมา อ้าวหยุดทำไมล่ะหยุดทำไมล่ะไม่ได้สั่งให้มึงหยุด สุนัขสุนัข this is a dog มันเห่าบอกบอก อยู่ไหนวะ อ้าว ไม่มีบ้านหมา เว้ยเว้ยเว้ยหลบแบบดิจิตอลไอสัตว์ ช่วงแรกนี่บอกเลยว่าความหลอนไม่เท่าไหร่หรอก เรียกว่าไม่มีความหลอนเลยมากกว่า <laughs> เท่าที่ข้าพเจ้าจำความได้นะ ไปถึงโรงเรียนเถอะมึง หลอนสัสสัส แล้วก็ บ้านหมาอยู่ไหนเนี่ย กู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 บ้านหมาวายอุ้ยเจอแล้วทั้งบ้านหมาทั้งหมาเลยนี่แน่อู้เย็ดเค ไอหมาเวนไอหมาเวนมึงหลบแบบ The Matrix เลยนะหลบแบบ The Matrix เลยนะมึงฮะ มึงหลบแบบ The Matrix ไอสัตว์ reload reload เอาเฮียกูจะตายแล้วกูตายแล้วเดี๋ยวก่อนกูเจอบ้านหมาแล้วกูขอเคลียร์ไอหมานี่ก่อนเลย กูขอเคลียร์หมาก่อนเลยอ้าวตายเลยเหรอ โอ้ เฮ้ยมีอีกตัวนึงอย่าหันไปมองมันเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเรามา เฮ้ยอะไรเนี่ยกดสำรวจสิ เฮ้ยมีกุญแจบ้านซ่อนอยู่ข้างในเยสเก็บไป กูว่าต้องบ้านหลังนี้แน่ๆรีบขึ้นไปดีกว่ามาข้างหลังมันตามมา เยสใช่ด้วยเปิดเข้าไป ก็ตามเฮ้ยเลงก่อนกูระแวง ตามฉบับบ้านฝรั่งครับ ส่วนใหญ่เขาจะ ซ่อนกุญแจไว้อย่างนี้แหละเวลาลืมกุญแจบ้านเป็นกุญแจสำรอง First Aid Kit เยสพยาบาลกูได้แล้วกูเช็ค status แป๊บ โอ้เหลือง เดี๋ยวค่อยใช้ เฮ้ยมีประตูทำไมมันมองแวงชอบก่อนเฮ้ยชอบกล เข้าประตูก่อนเลย อ้าวมันล็อก มีอะไรไหมเนี่ยกูเลงปืนแป๊บ เอ้ยมีที่ save แสดงว่าปลอดภัยถ้าเกิดมีที่ save กระสุน จะเก็บกระสุนกระสุนเนี่ย ได้กระสุนแล้วครับ แล้วก็สำรวจให้ทั่ว เย้ตรงนี้มีกระสุนบ้านใครเนี่ย ขอบคุณมาก ที่มีกระสุนให้กู แล้วมันมีปืนอื่นให้เราปะอันนี้เก็บได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ ไม่มีอะไรพิเศษ no special โอ้โหเอามีเบรกมีเบรก ลองวิ่งชนตู้ดิ วิ่งชนประตู ตุ๊บเอาวิ่งชนไม่ได้ละ เดี๋ยวค่อยเข้าประตู คิดว่าน่าจะเปิดได้ เก็บ อะไรอะ Helding 7K ได้อีกแล้วเอาเปิดประตูไป โอ้โห โซโลล็อก3ชั้น 7K มันล็อกอะ ดูแผนที่แป๊บ ไม่ใช่พรุ่งนี้แผนที่ อ่ะ ดูแผนที่แล้วไงต่อ อะไรเนี่ย สมมติได้ไหมเนี่ย มันคือ อ๋อ มีบางอย่างเขียนไว้บนแผนที่ที่ติดอยู่กับผนัง Key for Epic อ๋อ ตำแหน่งกุญแจ Copy มาไหมอ่ะ Copy แผนที่มา เป็นของเราแล้ว แล้วคราวนี้ก็ดูแผนที่ เยสนี่ไง มีนี่เพิ่มขึ้นมา นี่เพิ่มขึ้นมา นี่เพิ่มขึ้นมา 3 จุด แสดงว่าต้องเป็นตำแหน่งกุญแจ3ดอกแน่ๆเลย ที่เราต้องเข้าไปค้นหา อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดเราอ้อมมานี่ปึ๊บปึ๊บ มันก็ต้องทางขาดอีกแน่ๆ อ๋อ นี่ไงประตูหลังบ้านเราเปิดทะลุมานี่ได้ แล้วก็วิ่งยาวมานี่ได้ แสดงว่าเราต้องไปหากุญแจ3ดอก โอเค ก่อนได้กุญแจ3ดอก กูเซฟแป๊บ เซฟอันนี้สิ เออ new save ต้องเฮาสองอันเลย 7K อันไหนวะเนี่ย อ่ะ รู้ได้อันไหน แล้วก็ อัดกี่นาทีแล้ววะ ไม่รู้ ถ้าไปหากุญแจนี่มันจะยาวมากแน่ๆเลย เอางี้ งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ใน part หน้า สำหรับ part นี้สวัสดีครับ และอย่าลืมติดตามกันนะเว้ย ว่ามันจะมีความหลอนยังไงต่อไป บ๊ายบาย